เรื่องน่าตื่นเต้น นักวิทยาศาสตร์ค้นพบโครงกระดูกของอิกทิโอซอร์สายพันธุ์ใหม่สัตว์เลื้อยคลานโบราณที่เคยครองท้องทะเลเมื่อหลายล้านปีก่อน ข่าวนี้มาจากชายฝั่งจูราสสิกของสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นแหล่งรวมฟอสซิลที่สำคัญของโลกเลยทีเดียว ฟอสซิลที่พบนี้ไม่ได้เป็นแค่ซากกระดูกธรรมดาธรรมดานะคะแต่เป็นโครงกระดูกที่อยู่ในสภาพเกือบสมบูรณ์ นักวิทยาศาสตร์จึงสามารถศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้ได้มากขึ้น อิกทิโอซอร์ที่ถูกค้นพบนี้ได้รับการตั้งชื่อว่าไซโฟดราคอน โกลเดนคาเพนซิส Xiphodracon goldencapensis หรือที่เรียกกันว่ามังกรดาบแห่งดอร์เซตตามชื่อเทศมณฑลที่ค้นพบโครงกระดูกนั่นเองค่ะขนาดของมันใกล้เคียงกับโลมาเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ การค้นพบครั้งนี้ช่วยให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกของเราเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดมากมาย คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการค้นพบฟอสซิลเหล่านี้สำคัญอย่างไรต่อการศึกษาประวัติศาสตร์โลก มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการตั้งชื่อสัตว์โบราณเหล่านี้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ